ฟอร์ดประเทศไทย จัดเวิร์กช็อป Smart Next Gen Ford ตอกย้ำความก้าวหน้างานบริการหลังการขาย ฟอร์ดประเทศไทย ชวนสื่อมวลชนร่วมสัมผัสเทคโนโลยีสุด smart ของรถ Ford Generation ใหม่ พร้อมยกระดับการบริการด้วยแอปพลิเคชัน Ford Pass ในกิจกรรมเวิร์กช็อป Smart Next Gen Ford ผ่านภารกิจใน 5 ฐาน ซึ่งเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า Ford นั้นไม่หยุดนิ่งในการพัฒนางานบริการ เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมในการใช้งานรถ Ford รวมถึงการนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่ชาญฉลาดมาช่วยในการบริการลูกค้าได้แบบพร้อมเสมอ
ตั้งแต่ Ford เปิดตัวรถรุ่นใหม่ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกเลยว่ารู้สึกภูมิใจมากๆนะคะ ลูกค้าให้การตอบรับรถ Ford รุ่นใหม่ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ranger นะคะ Ford Everest หรือว่า Raptor โดยเฉพาะ Raptor นะคะ ลูกค้าก็ตั้งตารอคอยได้เป็นเจ้าของกันเยอะมากนะคะ แน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่รถรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีน่าสนใจเท่านั้น แต่เราเชื่อว่าการใช้งานนะคะประสบการณ์ที่อยู่ด้วยกันกับรถคันหนึ่งที่เราอาจจะต้องใช้ทุกวันเป็นเพื่อนคู่กายเดินทางไปทุกๆที่เนี่ยแน่นอนว่าการใช้งานร่วมกันการทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างคนกับรถ ระหว่างการใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยมันเป็นเรื่องสิ่งสำคัญ แล้วเราก็เชื่อว่าแอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งเลยที่เข้ามาช่วยให้เจ้าของรถเนี่ยใช้งานรถได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ